มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คเลยค่ะ เงินประกันสังคมรอบใหม่โอน ห้าพัน เข้าบัญชี เก้า มีนาคมค่ะ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีเงินประกันสังคมนะคะ ความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคม ให้กับผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะกลุ่มที่ทำงานในกิจการสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ และผู้ที่มีอาชีพอิสระนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ ทางนี้ล่าสุดนะคะ วันที่ สี่ มีนาคม หกห้า สำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าจะดำเนินการโอนเงินเยียวยาประกันสังคมสำหรับผู้ที่ขึ้นสถานะสีเขียวนะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ในรอบถัดไปก็คือ เก้า มีนาคม สองห้าหกห้า นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าผู้ที่สถานะสีแดง สาเหตุมาจากการจ่ายเงินสมทบเกินกำหนดหรือไม่ได้จ่ายเงินสมทบนะคะ โดยผู้ประกันตนที่ทำงานในกิจการสถานบันเทิงสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าสามารถทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ เลือกตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยา กิจการสถานบันเทิง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็รหัสตรงรูปภาพค่ะ กดตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ระบบจะแสดงผลว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ พร้อมกับระบุข้อมูลอัปเดตล่าสุดค่ะ อย่างไรก็ดีสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้นนะคะ และจะโอนเงินเข้าให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ไปต่อเนื่องจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ค่ะ เช็คเลยนะคะ เงินประกันสังคมรอบใหม่โอน ห้าพัน เข้าบัญชี เก้า มีนาคมนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ